สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกอง Trust Prospect REIT นะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า Prospect Logistics และ Industrial ค่ะ กองนี้เขาก็ลงทุนในพวกคลังสินค้า โรงงานโซนโลจิสติกส์อะไรแบบนี้ เพื่อสร้างรายได้ค่าเช่าเป็นหลักเลยนะคะ วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งผลประกอบการล่าสุด ข้อมูลจากตลาด บทวิเคราะห์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับ Prospect REIT ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 ล่าสุดนี่ตัวเลขดูน่าสนใจนะคะ เห็นว่ารายได้รวม 179.87 ล้านบาท โตขึ้นตั้ง 25.50%เนี่ยค่ะ แล้วกำไรจากการดำเนินงานก็เพิ่มเป็น 98.69 ล้าน โตขึ้น 29.38%เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า อันนี้คือมันโตมาจากอะไรคะ
ครับ คือการเติบโตที่เห็นชัดๆ เลยเนี่ย ปัจจัยหลักมันมาจากการรับรู้รายได้เต็มไตรมาสนะครับ ของการลงทุนเพิ่มเติมครั้งที่ 3 ไอตัวโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ พอเขาลงทุนไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับ รายได้มันก็เลยเข้ามาเต็มๆ ในไตรมาส 2 นี้พอดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรับรู้รายได้จากสินทรัพย์ใหม่เต็มๆไตรมาส
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อัตราการเช่าเฉลี่ยรวมทุกโครงการนะครับ มันแข็งแกร่งมาก ตัวเลขอยู่ที่ 97.62%เลยนะครับ
โห 97 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มเลยนะคะเนี่ย
ครับ สูงมาก ซึ่งตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่บอกว่าทรัพย์สินดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงว่ากระแสเงินสดรับเนี่ยสม่ำเสมอ แล้วก็คาดการณ์ได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของกองทรัสต์แบบนี้เลยครับ
ค่ะ อัตราเช่าสูงขนาดนี้แสดงว่าทรัพย์สินเขาต้องมีดีแน่ ๆ อะไรคือจุดแข็งที่ทำให้คนสนใจเช่าพื้นที่ของ Prospect REIT เยอะขนาดนี้คะ
จุดแข็งสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องทำเลที่ตั้งครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บนถนนบางนาตราดเลย ซึ่งตรงนั้นก็รู้กันดีว่าเป็นทำเลยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์อุตสาหกรรมของประเทศเลย ใกล้หมดครับ ทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ท่าเรือแหลมฉบัง นิคมต่างๆ มันสะดวกมากเรื่องขนส่ง
อืมหืมทำเลทองเลยนะคะ
ครับผม นอกจากทำเลแล้วรูปแบบทรัพย์สินก็น่าสนใจนะครับ กว่า 72%เนี่ยเป็นโรงงาน ซึ่งโรงงานเนี่ยปกติผู้เช่าเขาก็จะลงทุนตกแต่งติดตั้งเครื่องจักรเยอะ สัญญาเช่ามันก็เลยมักจะยาวหน่อย สร้างความมั่นคงของรายได้ไปอีก แล้วก็พื้นที่กว่า 60%นะครับ ยังเป็นเขตปลอดอากรหรือฟรีโซนด้วยครับ
อ๋อ ฟรีโซนนี่เอง น่าจะเป็นแม่เหล็กสำคัญเลยนะคะ โดยเฉพาะดึงดูดบริษัทต่างชาติ เพราะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษี อย่างที่เห็นว่าตัวเลข FDI ครึ่งปีแรกโตเยอะมาก แบบนี้กลุ่มผู้เช่าต่างชาติคงเข้ามาเยอะเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ ฟรีโซนนี่เป็นปัจจัยดึงดูดสำคัญเลย โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมที่เน้นนำเข้าส่งออก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเทรนด์ที่เห็นว่ามีการย้ายฐานการผลิต มีการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การกระจายตัวของผู้เช่าเขาก็ทำได้ดีนะครับ มีหลายกลุ่มเลย ทั้งโลจิสติก ยานยนต์ อาหาร เครื่องดื่ม มาจากหลายสัญชาติด้วย ไทย จีน ญี่ปุ่น ยุโรปก็มี โดยที่ไม่มีรายใหญ่ ๆ รายเดียวที่กินพื้นที่เยอะ ๆ เกิน 10%นะครับ มันก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ดีเลย ไม่ได้พึ่งพิงใครหรืออุตสาหกรรมไหนมากไป
แผนจะเติบโตต่อยังไงบ้าง เห็นว่ากำลังจะมีการลงทุนเพิ่มอีกแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ Prospect REIT กำลังเตรียมจะเสนอผู้ถือหน่วยนะครับ เพื่อขออนุมัติลงทุนในทรัพย์สินเพิ่มอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 4 คือโครงการบางกอกฟรีเทรดโซน 6 หรือ BFTC 6 ครับ ก็อยู่ในทำเลเดิมเลย บางนาตราดกิโลเมตร 19 พื้นที่ให้เช่าก็ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณ 57,800 ตารางเมตร
โครงการ BFTC 6 นี่น่าสนใจตรงที่ได้ยินว่ามีผู้เช่าเต็ม 100%แล้วเหรอคะ ตั้งแต่ก่อนซื้อเลย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือมีผู้เช่าเต็มพื้นที่แล้ว ก็เหมือนกับว่าซื้อสินทรัพย์ที่พร้อมสร้างรายได้ทันทีเลยครับ ความเสี่ยงก็น้อยลงไปเยอะ
แล้วมูลค่าลงทุนประมาณเท่าไหร่คะพอจะทราบไหม
วงเงินลงทุนที่คาดไว้นะครับไม่เกิน 970 ล้านบาทครับ ถ้าการลงทุนนี้ได้รับอนุมัติจากผู้ถือหน่วยวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับ แล้วก็ทำสำเร็จเนี่ย ก็จะทำให้มูลค่าสินทรัพย์รวมของกองทรัสต์น่าจะทะลุ 9,800 ล้านบาทไปเลยครับ ก็เป็นการต่อยอดการเติบโต เพิ่มแหล่งรายได้ สร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นให้ผู้ถือหน่วยในระยะยาวครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วเรื่องผลตอบแทนให้ผู้ถือหน่วยล่ะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดเห็นว่ามีจ่ายปันผลออกมาแล้ว
ครับผม ล่าสุดเพิ่งประกาศจ่ายประโยชน์ตอบแทนไปนะครับสำหรับผลงานช่วงเดือนครึ่ง คือ 16 พฤษภาถึง 30 มิถุนา68 จ่ายออกมาที่อัตรา 0.0900 บาทต่อหน่วยครับ ซึ่งพอรวมกับงวดก่อนหน้าทำให้ครึ่งปีแรกของปี 68 เนี่ย จ่ายไปแล้วรวม 0.3950 บาทต่อหน่วยครับ
อ๋อ ก็ถือว่าจ่ายได้สม่ำเสมอตามที่คาดการไว้นะคะ
ใช่ครับ สะท้อนความสามารถในการสร้างกระแสเงินสด แล้วก็จ่ายผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีสม่ำเสมอครับ
สรุปภาพรวมก็ดูดีทีเดียวนะคะ ทั้งผลประกอบการที่โตขึ้น ทรัพย์สินก็คุณภาพดี ทำเลเด่น มีการกระจายผู้เช่า แล้วก็มีแผนลงทุนที่ชัดเจนรออยู่
ครับ ภาพรวมดูมีจุดแข็งเยอะครับ แต่มันก็มีประเด็นที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ คือถึงแม้จุดแข็งจะชัดเจน แต่การที่ทรัพย์สินมันค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในโซนบางนาตราดเป็นหลักเนี่ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในพื้นที่นั้น หรือการแข่งขันเรื่องค่าเช่ารุนแรงขึ้น แล้วก็การเติบโตส่วนหนึ่งมันก็ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกอย่างเรื่อง FDI หรือเทรนด์การย้ายฐานการผลิตด้วยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ คำถามสำคัญที่อาจจะต้องคิดตามกันต่อก็คือว่าท่ามกลางการแข่งขันที่น่าจะสูงขึ้น แล้วก็ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเนี่ย Prospect REIT จะยังสามารถรักษาความได้เปรียบจากทำเล จากคุณภาพทรัพย์สิน แล้วก็บริหารจัดการเพื่อสร้างการเติบโตแบบยั่งยืนในระยะยาวต่อไปได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ